สวัสดีค่ะ บุ๋มอิสานชะโนดน้อยจ้า นี่บุ๋มกำลังกลับบ้านจ้ะ เลิกงาน น่าจะประมาณเกือบสามโมงเนาะ บุ๋มกำลังย่างกลับ โอ้โหแดด แดดแห้งมากจ้ะ เบิ่งแดด โอ้ย สุก ต้องกางร่ม นี่กำลังย่างออกไปจากที่ทำงานจ้ะ เมื่อวานนี้ฝนตกแห้ง ฝนตกแบบ ตกแห้งหลายจากที่ทำงาน ขนาดว่ามื้อนี้บ่ค่อยฮ้อนนะจ๊ะนี่ จนจะสุกจ้ะ นี่ก็กำลังย่างออกจากหมู่บ้าน ตึก ตึก ตึกตรงสูงๆตรงนั้นน่ะ มันเป็นอีกถนนอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะ ต้องข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้บุ๋มย่างออกจากหมู่บ้าน โอ้ยนก ฮ้อนมากมายจ้ะ อากาศแบบว่า สุกอะประมาณว่าสุกเลยจ้ะ บ่ายสองบ่ายสามแดดมันแห้งอยู่แล้วเนาะ นี่ ซอยนี้เป็นซอยหนึ่ง ซอยนี้ที่มันมีดอกคูณนะจ๊ะ ที่บุ๋มถ่ายตอนมื้อที่บุ๋ม ย่างเข้ามา บุ๋มมาค้างอยู่นี้ คืนหนึ่ง มาค้างคืนวันจันทร์ อยู่ในหมู่บ้านนี่มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆจ้ะ บ้านหลังนี้ เพิ่นว่าเพิ่นจะขายประมาณร้อยล้าน บุ๋มรู้จักจ้ะ บ้านหลังนี้ รู้จักเจ้าของ เพิ่นอยากขาย เนื้อที่คือว่าประมาณไร่หนึ่งค่ะจ้ะ ดอกคูณ ปกติดอกคูณเนาะ ช่วงเมษามันจะหลายหลาย ต้นนี้ดกดกจ้ะ ต้นนี้ดกหลาย นี่ดอกมัน มีผึ้ง โอ้ย อากาศร้อนมากมาย จ้า ตอนนี้บุ๋มมาถึงตรงซอยบ้านแล้ว นี่ ข้างนอกหน้าปากซอย นี่บุ๋มจะเข้าเซเว่นจ้ะ ไม่เป็นไรพี่มีวัดไข้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่มาเซเว่นจ้า เดี๋ยวจังใดค่อย ค่อยเบิ่งกันอีกเทื่อเนาะ
ให้มันต่อยืดต่อยาวอย่างนั้นล่ะ
เอามาตักให้เพิ่นไว้ก่อน
ค่ะ
เออมึงก็บ่ตักให้เพิ่นโลดกูแสบมือว่าแสบนิ้วโป้งกูสิเฮ็ดเวียกอื่นมันร้อนอยู่
บ่เอาไปทั้งครกเด้อ
เออเอาไปเถอะ
ยังไงก็ต้องตัก
<laughs> นั่นเลยนะไม่ทันอีกละ
มาแล้วมันมาแล้วเมฆมันมาแล้ว
ไป
เมฆเหลืองมันมาแล้ว
เออให้มัน
มาเถอะ
ให้ฮ้อนอยู่จะได้เห็นหยังกู
ที่เตรียมขนมจีนเนี่ยเพื่อเขาบอกพักกันเลย
เดี๋ยวใส่ถุงทั้งบ่อพัก
บอกก็กินพักเลย
กิน ไม่เป็นไร นี่บุ๋มกำลังย่างเข้าบ้านจ้ะ ถึงแล้ว ซื้อของเรียบร้อย ซื้อส้มตำบุ๋มอาจสิบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ถึงตรงซอยในหมู่บ้านบุ๋ม จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอิสานชะโนดน้อยให้บุ๋มนำแน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ